เกณฑ์ชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงหลังสงกรานต์ไปจนกระทั่งถึงปลายเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไร มารับชมคลิปนี้กันครับ ก่อนรับชมฝากกดติดตามช่องอาจารย์ณกรณ์แล้วจะไม่พลาดเคล็ดลับความรู้ดีๆ ในทางโหราศาสตร์อย่างแน่นอน ชาวลัคนาราศีกันย์มีดาวพุธเทพเจ้าแห่งการติดต่อสื่อสารและการวางแผน เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิด โคจรอยู่ในราศีเมษภพมรณะธาตุไฟ กุมกับดาวศุกร์ผู้เป็นเทพเจ้าแห่งการเงินและความสำเร็จ จะมีโชคลาภหรือรายได้เกิดขึ้นจากการติดต่อสื่อสารกับทางไกล อย่าลืมว่าชาวราศีกันย์เป็นสุดยอดแห่งนักบริหารจัดการและการวางแผน ไม่น้อยหน้าไปกว่าชาวราศีกุม เมื่อดาวตนุรักษ์หรือดาวประจำตัวโคจรอยู่ในภพมรณะเรือนของอังคาร และดาวอังคารได้โคจรเข้าเรือนกัมมะ ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าเป็นปรเกษตรแลกเรือน เชิงมุมของดวงดาวที่โคจรในลักษณะนี้ หากมีการพินิจพิจารณาไตร่ตรองแผนการอย่างรอบคอบดีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนชีวิต การวางแผนทางด้านการเงิน ครอบครัวหรือเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ตาม ข้อดีของชาวลัคนาราศีกันย์คือเป็นนักวางแผนที่ดีเยี่ยม แต่มีข้อเสียคือแผนการที่ได้มามักจะไม่ได้ถูกนำไปปฏิบัติ เพราะฉะนั้นหากมีแผนการใดๆ ให้รีบลงมือปฏิบัติในช่วงระยะเวลาจังหวะนี้ การเงินและการงานจะมีความก้าวหน้าไปในทิศทางเดียวกัน สำหรับคนโสดมีเกณฑ์ชะตาแบบนี้ครับ ว่าหากมีเหตุการณ์ใดที่จะต้องเกิดการแก้ไขปัญหา หรือการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เหตุการณ์เหล่านั้นจะนำพาคนรักเข้ามาในชีวิต สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วให้ระมัดระวังเรื่องของมุมมองที่แตกต่างกันอย่างมาก จะสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นในระยะนี้ ในด้านของสุขภาพร่างกายเป็นช่วงระยะเวลาที่จะต้องดูแลรักษาเป็นพิเศษ เนื่องจากมีดาวกลุ่มใหญ่เลยนะครับ ที่โคจรไปกุมอยู่กับดาวมฤตยูในภพในเรือนที่เกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ให้ดูแลสุขภาพของตัวเอง อีกทั้งบุตรหลานหรือญาติที่มีอายุอ่อนกว่า แถมให้อีกนิดนึงครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ซึ่งมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรได้ตำแหน่งมหาอุด ให้กำลังความร้อนแรงเป็นอย่างมากในภพมรณะ ถ้ามีศรัทธานะครับ ก็ให้ซื้อน้ำดื่มจำนวน สิบห้า ขวดไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์แล้วตั้งใจกรวดน้ำอธิษฐานลงดิน อธิษฐานเอาสิ่งไม่ดีไม่ดีทั้งหลายให้มันทุเลาเบาบางลงไปจากดวงชะตา คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์แบบกว้างๆ ซึ่งไม่ได้เปรียบเทียบกับดวงชะตากำเนิดหรือพื้นดวงชะตาเกิดของแต่ละบุคคล ใครที่ต้องการดูอย่างละเอียดก็สามารถติดต่อมาทางข้อความของอาจารย์ได้เลยนะครับ